Aventador SVJ สีเขียวคันล่าสุดจากเลอนาโซมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คันแม่งโคตรใหญ่เลยนะ เย็นๆโอ้ย พอแล้วพอแล้ว รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast ซึ่งใน EP นี้นะครับเราเนี่ยมีหลายเรื่องราวมาก เฮ้ยทำไมอยู่ดีมาโผล่ในรถตู้วะ ขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย รายการ What the Fast นะครับ ได้มีคนขอร้องเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเฮียทำ What the Fast ออกมาเยอะๆหน่อย เราก็เลยมานั่งประชุมทีมนะครับว่าโอเค ในเมื่อเรามีรถหลายแบบนะครับ ที่เราจะไปขอยืมเพื่อนๆมารีวิวเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยเราก็อยากเพิ่มสาวๆเข้ามาในรายการด้วย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูเป็นผู้ชาย นะครับ น่าจะเป็นผู้ชายหื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสาวๆเข้ามาอยู่ในรายการ What the Fast ซึ่งก็แตกแขนงออกมาเป็น What the Fast โกหลังดำ เราจะขับรถสปอร์ตเปิดประทุนเนี่ยไปรับสาวที่โปรไฟล์ดีนะครับ แล้วก็เด็ก นะครับ เป็นสาวๆ Gen Z ใสๆกิ๊กๆเลย แต่ว่ากติกาของรายการใหม่เราเนี่ยก็คือเปิดประทุนขับในประเทศที่แม่งร้อนชิบหายแบบเนี้ย แล้วมันก็จะร้อนมาก เมื่อมันร้อนมากเนี่ยความสนุกมันก็จะเกิดขึ้นนะครับอย่าไปคิดถึงเรื่องถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าอะไรบนรถนะครับผม เพราะผมมีครอบครัวแล้ว เราจะมี item ให้สาวๆต้องตอบคำถามที่แบบอาจจะไม่อยากตอบนะครับเราก็จะมี item แก้ร้อนให้ ก็น่าจะเป็นความบันเทิงที่เกิดขึ้นภายในรถนะครับ ระหว่างเฮีย แล้วก็แขกรับเชิญและมีพิธีกรอีกหนึ่งคนนั่นคือหลานเฮียนะครับ ชื่อว่าภูผา
ผมก็
จะไม่มี
เริ่มร้อนมากๆแล้ว
แต่ผมไม่ได้คาดไว้อ่ะเฮีย
Item ไหมครับ item
คุณต้องการ item แล้วเหรอ
ใช่ใช้ item ใช้ item
ใช้ item เลยก็ได้
หน้าตาน่ารักแบบนี้มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
หยอดจะกา อยากจะบอก
เอ้ยยัง
สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้อีโต้อีโต้
ตอนเนี้ยคือเราได้ถ่ายทำกันไปแล้วเทปหนึ่งโดยรถที่เราใช้เนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยคือ Ford Mustang 1965ไอ้วันที่ไปถ่ายเว้ยก็คิดว่ามันโอเค พอไปถึงเฮียแอร์แม่งพัง เครื่องแม่งก็จะดับมีดับด้วยแล้วสตาร์ทไม่ติดอีก มันเลยทำให้กูต้องเอารถคันนี้ไปซ่อมนะครับไป restore แอร์ก่อนนะครับก็ไป ที่สตาร์แอร์วันนี้นี่กำลังจะไปรับรถนะครับหลังจากที่ไปรับรถแล้วเราก็จะมีนัดนะครับไป เจอกับเพื่อนเฮียคนหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่งถอย Aventador SVJ สีเขียวคันล่าสุดจากเลอนาโซมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ เราก็จะขับ Mustang ไปหา SVJ รู้สึกว่าจะมีแค่900คันนะครับในโลกนะครับในสายการผลิตสิ่งที่เตรียมมานะครับเรามีมารยาทนะครับเราก็เตรียม ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับไปให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นเสื้อ Whatthefast ที่เคยเห็นใน ใน EP ก่อนๆนะครับแต่วันนี้เจ้าของรถเขาแบบบางทีก็ขี้เขินนะไม่อยากที่จะออกกล้องก็เดี๋ยวเราไปรีวิวรถเขาแล้วก็ติดต่อมาอีกอันนึงเพื่อนผมแต่ละคนนี่แม่งใจดีเกิน NSX ที่น้องๆอยากดูนะครับก็จะมีอยู่2เจ้าเจ้าหนึ่งเนี่ย เขามี NSX จอดอยู่ที่บ้าน3คันด้วยกันแม่งมีทุกเจนเลยไฟ pop-up ไฟไม่ pop-up ไฟแตกไฟร้าวแม่งมีหมดนะครับอีกคนนึงเป็นเพื่อนเฮียเป็นคนดึงให้เฮียไปซื้อ Lamborghini Huracan Evo RWD นะครับคือแต่ก่อนนะชอบเล่นรถคลาสสิกด้วยกันเขาจะเล่นรถมินิออสตินพอร์เช่ พอกูซื้อเสร็จประมาณเดือนหนึ่งไอ้เฮียแม่งขายเว้ยแม่งขาย Evo มันไปเว้ยก็เดี๋ยวไว้จะไล่ตาม เอารถที่น้องๆอยากดูมารีวิวนะครับเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยคือจะถูกจอดเก็บไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับและไม่ได้ออกสื่อด้วยรับรองว่าไม่ซ้ำกับช่องอื่นๆแน่นอนตอนนี้เราเดินทางไปที่ร้านแอร์กันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วครับผมไปขึ้นรถ ฮะ มึงปิดประตูแน่นมาวะขอดูก่อน แน่นแน่นแน่นโอเคตกใจนะ ซ่อมแอร์เสร็จขึ้นมาแอร์ไม่เย็นครับผมแต่ตอนนี้เย็นแล้วนะครับคือน้องเขาเสือกไม่กดเขาเรียกนะอุณหภูมิมาให้ตอนแรกค่าซ่อมเท่าไหร่รู้ป่ะ900คิดถึงวันที่เอาไปถ่ายครั้งแรกเลยโกหลังดำแม่งโคตรทรมานเลยแขกรับเชิญของเรานี่แม่งละลายอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ชิครีพับบิกครับ ครับ มาแล้วโน่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คันแม่งโคตรใหญ่เลยนะ อันนี้ครับผมเจ้าของรถครับเจ้าของรถครับ อันนี้เอาของมาฝากครับคุณกุยเสื้อแลมโบจาก Whatthefast ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมแน
จะใส่โชว์เลย
่ อ๋อ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับ AventadorSVJ คันนี้คือ ออปชั่นเต็มสุดๆนะครับรู้สึกว่าจะเป็นคุณนัทจากเรนาโซเนี่ยเป็นคนที่กดออปชั่นทั้งหมดมานะครับตามมาดูดีกว่าความพิเศษของรถคันนี้นะครับ แน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่า SVJ ส่วนใหญ่แล้วมหาเศรษฐีเขาก็จะมักใส่นะครับล้อแม็ก center lock นะครับ คันนี้เดิมทีเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ wrap สติกเกอร์กันหินเนี่ยนะครับเป็นแบบด้านนะครับทำให้ออกมาเป็นสีเดียวกับในโฆษณาเลยนะครับในโฆษณาของ Lamborghini ที่แบบค้นหาเด็กที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นว่าจะซื้อของเล่นที่เป็นรถ Lamborghini เท่านั้นเดี๋ยวจะขึ้นโฆษณานั้นให้ดูกันแล้วกัน
Che tipo di macchinine vorresti vedere?
La Lamborghini.
La Lamborghini, quella rossa. Lì ce n'è un'altra blu. O questa qui? No.
No, la Lamborghini.
Questa ti piace?
Sì.
Non è bella come la Lamborghini, però. Questa?
Mm-hmm.
La mettiamo dentro. Perfetto, grazie mille.
Buona serata.
Arrivederci. O questa qui? Tu volevi proprio la Lamborghini?
Sì.
Davvero?
Sì.
L'abbiamo trovato. Vieni con me. Vorresti salirci sopra? Eh?
Sì.
Set me free or give me death, yeah. Living good, I've been blessed, yeah.
ข้อดีนะครับของ SVJ เนี่ยก็คือมันจะแบบมีความเพียวลู่ลมแล้วก็หล่อกว่า Aventador S อยู่หลายขุมเลยนะครับ แล้วก็ขุมพลังเนี่ย ก็ประมาณ 770 แรงม้านะครับ ซึ่งแรงมากๆ ด้านหลังเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า SVJ นะครับ เราไม่สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายเพื่อไปโชว์เครื่องยนต์ได้นะครับ ต้องไปให้ทางโชว์รูมเนี่ยนะครับเป็นผู้เปิดให้ Huracan STO ก็เหมือนกันก็คือเวลาถอดแม่งมันถอดยุ่งยากอ่ะมันต้องใช้ 2 คนถอดอะไรอย่างเงี้ยคันนี้เรามาเจาะแบบ detail option กันดีกว่านี่ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นคาร์บอนตรงเนี้ยชิวๆครับ 700,000 กว่าบาท ภายในประตูทั้งหมดนะครับ เจ้าของกดเป็นคาร์บอนทั้งหมด เบาะนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าไม่เอา bucket seat นะครับเสียตังค์อีก พรม ชายล่างคาร์บอนนะครับ ตรงนี้เป็น dry carbon นะครับ ตรงบันไดภายใน Alcantara โซนกลางนะครับ ก็เป็นคาร์บอน คือโคตร full option เลยกระจกข้างนะครับ ประมาณ 200,000 กว่าเหมือนกันนะครับ ที่ต้องการให้เป็นคาร์บอนนะครับรูตรงนี้อีกนะครับ เป็นหลักแสนนะครับ ปีกนี้ก็ ว่าหลักล้านนะฮะไอ้ปีกตรงนี้ไงตรงนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเนี่ย เขาก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเขากดอะไรมาบ้างนะครับรวมไปถึงกันชนท้ายก็ยังเป็นคาร์บอน Aventador SVJ เนี่ยจะได้เทคโนโลยีพิเศษมาก็คือ ALA นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับนี่อันนี้ นะครับ ที่กันชนหน้าก็จะมีเทคโนโลยี ALA นั่นแหละ สังเกตไหมว่าคันนี้มันเปี่ยมล้นไปด้วยคาร์บอน เรียกว่ามันใส่คาร์บอนแบบแทบจะทุกจุดที่มันจะใส่ได้เลยนะครับ ต้องมีตังค์เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถกดออปชันมากมายก่ายกองขนาดนี้ได้นะครับงั้นตอนนี้ครับเราไปดูdetail ดีกว่านะครับ ว่าจุดเด่นของเจ้า Aventador SVJ มีอะไรบ้างครับ
ถ้าจะให้พูดถึงรุ่นใหญ่ของ Lamborghini ที่ถูกส่งต่อ DNA ความดิบเถื่อนมาจากมูเซลาโกก็ต้องนึกถึง Lamborghini Aventador แน่นอน Lamborghini Aventador ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 2011 และได้พัฒนาเป็นรุ่นต่างๆ ถึง 10 รุ่นในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งรุ่นล่าสุดในตระกูลนี้คือ Aventador 770-4 SVJ SVJ Roadster และ SVJ Sarco Edition นั่นเอง มาพูดถึงความพิเศษกันดีกว่า โดยรหัส SV ย่อมาจาก Super Veloce ในภาษาอิตาลี ความหมายคือโคตรเร็ว ส่วน J ย่อมาจาก Jota ที่แปลว่า Track หรือสนามแข่ง จำกัดการผลิตไว้ทั้งหมด 963 คันเท่านั้น ซึ่ง 63 คันจะถูกแยกไปเป็นรุ่น SVJ 63 เพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งแบรนด์นี้ในปี 1963 ในรหัส SVJ นี้จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน V12 ขนาด 6.5 ลิตร 770 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 720 นิวตันเมตรที่ 6,750 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ISR 7 Speed ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 2.9 วินาที และจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับน้ำหนักตัวเพียง 1.52 ตันเท่านั้น อีกจุดเด่นที่สะดุดตามากๆของรุ่นนี้คือ Aero Part รอบคัน ที่ใช้เทคโนโลยี ALA 2.0 ที่สามารถเปิดปิดการทำงานได้ และเคลมว่าสามารถสร้างแรงกดอากาศได้มากถึง 40% อีกทั้งตัวถังยังสามารถแหวกอากาศได้ดีกว่า Aventador SV ถึง 1% ส่วนช่วงล่างมาพร้อมกับล้อหน้าขนาด 20 นิ้ว และ 21 นิ้วที่คู่หลัง จานเบรกแบบเซรามิก พร้อมระบบช่วงล่าง Magneto Rheological ควบคุมองศาการเลี้ยวของทั้ง 4 ล้อ ช่วยให้แม่นยำในทุกการควบคุม และปลอดภัยในทุกการขับขี่ สนนราคารุ่นนี้ในแบบที่ไม่รวมออปชั่นจะอยู่ที่ 44.5 ล้านบาทเท่านั้นเอง เท่านั้นเองเหี้ยอะไรล่ะแพงชิบหายเลย
โอ้โห ช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อย ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ย พอแล้วพอแล้ว